วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมือใหม่นะครับเข้าเรียนในหลักสูตรทีวีพร้อมกันกับผมครับโดยเราจะมาเรียนรู้จุดเกิดและชื่อเรียกจุดต่างๆนะครับแบบละเอียดเลยนะครับในแผนที่ทีวีและคลิปนี้นะครับเข้าเรื่องกันเร็วเลยครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับมานั่งเรียนรู้ไปด้วยกันเลยครับและคลิปนี้นะครับได้รับการสนับสนุนโดยคุณโดนะครับ big sponsor หลักของช่องzaNACK เลยครับผมและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
Apple Mint Game Top Up บริการเติมเกมออนไลน์ครบวงจร มีทั้ง Arena Breakout ทั้งใน PC และ Mobile การันตีราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยหายห่วงเพียงแค่ส่งเลข UID ภายในเกมให้แอดมินก็เติมได้แล้ว และยังมีบริการเติมเกมต่างๆอีกมากมาย อาทิเช่น PUBG Free Fire ROV มีแอดมินคอยให้บริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้ายันเที่ยงคืน เลือกชำระผ่านธนาคารได้ทุกค่าย หรือจะจ่ายผ่านบัตร TrueMoney ก็ง่ายเพียงปลายนิ้ว เติมถูกเติมไวปลอดภัยต้อง Apple Mint รับเติมเกม แอดไลน์อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะจ๊ะ ก่อนเติมอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องzaNACKด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผม
อ่ะอันดับแรกเลยเราต้องจำจุดเกิดได้ก่อนนะทุกคน ผมจะไล่ทีละจุดเลยนะ จุดเกิดนะ โดยหนึ่งเลยจะมี main นะครับ หรือล็อบบี้ตรงนี้ main entrance ตรงนี้จะเป็นจุดออกเลยนะครับ ออกได้หลังจากผ่านไปแล้ว 10 นาทีนะครับ จุดที่2นะครับ จะเป็นตรงนี้ครับ ขอบฉาก ตัวนี้เรียกว่าขอบฉากนะสำหรับตี้ผมนะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่าขอบ map นะครับ ขอบฉาก ขอบ map หลัง dark ประมาณนี้ แล้วก็ตี้ที่จะเกิดอีกก็จะมีตรงนี้ครับผม ใต้ห้องสมุดนะ ตรงเนี้ยข้างบนนะครับ มันจะเป็นห้องสมุดทุกคน มันจะเป็น reading room นะ หรือบางตี้ก็เรียกว่า library นะครับ แต่ผมจะเรียกว่าห้องสมุดแล้วกันนะ ใต้ห้องสมุดจะมีตี้นี้เกิดนะครับ และอีกตี้หนึ่งที่จะเกิดก็คือ post production ครับ ตรงนี้ครับ หลัง post production ซึ่งบางคนจะเรียกว่า backstage นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยพวกผมจะเรียกกันว่าหลังโพสนะครับ มันคือหลังห้อง post production เพราะว่าถ้าเราเรียกว่า backstage อ่ะมันจะมาซ้ำกันตรงนี้ครับ เพราะตรงนี้จะเรียกว่า backstage เหมือนกัน หรือบางคนจะเรียกว่าหลังห้องเสื้อนะครับ ตรงนี้จะมีเกิดไล่ยาวเลย แล้วแต่ครับ บางคนอาจจะเกิดตรงนี้ บางที่อาจจะเกิดตรงนี้นะ จุดต่อมาครับผม เกิดตรงนี้ครับ ฉากเล็กนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าฉากเล็ก ตรงนี้ก็จะเกิดได้นะครับ เกิดมาปุ๊บ ก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะเจอตรงนี้นะครับผม backstage นะ ตรง backstage ก็จะเป็นจุดเกิดอีกจุดหนึ่งครับ เกิดตรงนี้นะครับ backstage ต่อมาครับผม บันไดวน จุดนี้เป็นจุดที่แย่สุดเลยครับในการเกิดนะ ผมว่า ตรงนี้ส่วนใหญ่นะครับเขาจะให้เกิดชั้นบนสุดเลยครับผม มันจะมีชั้น 3 นะ map ทีวีเนี่ยจะมีจุดเกิดเดียวที่เป็นชั้น 3 คือบันไดวนนะครับที่อยู่สูงสุดเลยของ map นะครับ จุดต่อมาครับผมจะเป็น editing นะครับ ตรงนี้นะ มันคือ editing room แต่ว่าตรงเนี้ยโซนใหญ่ๆเนี่ยเลยเนี่ย มันจะมีเขา มีรถถัง มีอะไรเงี้ย มีป้อมปืนใหญ่เขาเรียกว่า edit นะครับ หรือบางที่อาจจะเรียกว่าบังเกอร์นะครับผม จุดเกิดจะไปอยู่ตรงนี้ครับผม ตรงนี้ ต่อมาครับผม warehouse นะ หรือ loading บางที่เรียกว่า loading นะครับ บางที่ก็เรียกว่า warehouse นะ จะมีจุดเกิดอยู่ตรงนี้ครับผม ตรงนี้ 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 นี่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 ต่อมาครับผม จุดเกิด ตรงนี้จะมี 3 จุดเลยนะ จุดที่1ตัวอยู่นี่ครับผมในห้องปั๊มนะครับ ห้องปั๊ม จุดที่2ครับผม เกิดซอยกลางครับ ตรงนี้เลย ซอยกลาง แต่ตรงเนี้ยโอกาสสุ่มเกิดน้อย น้อยมากนะครับ ซอยกลางนี่เกิดโอกาสน้อยมากๆ ต่อมานะครับผม ที่สุดท้ายนะครับ เป็นตรงนี้ครับ โรงรถนะครับ จุดโรงรถ แล้วก็ที่สุดท้ายนะครับผม ห้อง conference นะ ตรงนี้นะครับ ห้อง conference ส่วนใหญ่จะวิ่งมาใต้ dark กันนะครับ ต่อมานะครับ จุดเรียกต่างๆ จุดนี้สำคัญมาก จุดที่สำคัญที่สุดในการ call fight เลยครับ ถ้าทุกคนรู้จุดเรียกต่างๆนะครับ มันจะสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นนะทุกคน ตรงนี้เลยเรียกง่ายๆเลย main ตรงนี้ main ตรงนี้เรียกว่าตรงไม้นะครับไม้กระโดด เวลาเราดันมาเฮ้ยเพื่อนเน่ไปเลยเข้าไม้กระโดด เฮ้ยเพื่อนมี snipe อยู่ตรงไม้กระโดดตรงนี้นะครับจะเรียกว่าไม้กระโดดมันจะมีไม้ตรงนี้ครับให้เรากระโดดข้ามนะครับตรงนี้เรียกว่าตรงที่สับนะครับจะมีล็อกนะครับล็อกสับล็อกกลาง แล้วก็ล็อกริมนะครับให้เราเรียกแบบนี้เลยนะล็อกสับล็อกกลางล็อกริม ถ้าเราเรียกตรงนี้รวมๆว่าตรงที่สับเพื่อจะไม่เข้าใจครับบางคนอาจจะดักอยู่ตรงล็อกกลาง เพื่อเล็งไปตรงที่สับโดนล็อกกลางยิงฟรีได้เลยนะครับทุกคนต่อมาครับตรงนี้จะเรียกว่าห้องลูกกรงนะครับหรือห้อง mail center นะส่วนใหญ่จะเรียกว่าห้องลูกกรงนะครับผมหรือห้องตัน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องโฟกลิฟต์นะครับตรงนี้จะเป็นห้องโฟกลิฟต์ตรงนี้จะเรียกว่าซอยข้างลูกกรงนะครับผม ซอยข้างห้องลูกกรงตรงนี้จะเรียกรวมๆนะครับว่าโรงรถนะครับโรงรถตรงนี้เรียกว่าโรงรถลึกเลย อันนี้เขาเรียกว่าลึกนะครับ ส่วนตรงนี้จะเรียกว่าหน้าโรงรถนะทุกคนหน้าโรงรถห้องปั๊มอันนี้คือห้องไขนะครับห้องไขข้างปั๊มนะครับตรงนี้เรียกว่าห้องไขข้างปั๊มต่อมาครับตรงนี้จะเรียกว่าห้องชื้นนะครับ ห้องไอ้น้ำห้องชื้นเพราะมันจะมีเสียงชื่อเสียงไอ้น้ำนะครับตรงนี้จะเรียกว่าเหลืองนะครับเหลืองมันจะมี2เหลืองนะครับทุกคนจะมีเหลืองก็คือ safe เหลืองห้อง director เรียกว่า safe เหลือง แต่ตรงนี้ก็เรียกว่าเหลืองได้เหมือนกันเพราะว่าห้องตรงนี้มันจะมีฉากสีเหลืองหมดเลยนะเป็นกำแพงเหลืองเป็นพื้นเหลืองนะครับหรือถ้าไม่เรียกเหลืองก็จะเรียกว่าห้องทางเข้าชื้นนะครับ ประมาณนี้มันสื่อสารกันไม่ยากครับผมตรงนี้เรียกว่าห้องน้ำนะครับห้องน้ำตันส่วนตรงนี้จะเรียกว่าครัวหมดเลยตรงนี้เพื่อนๆต้องระวังนะครับการ call fight ต้องเรียกให้ดีนะเฮ้ยครัวฝั่งไหนครัวฝั่งทางนู้นเลยทางห้องชื้นเพื่อนก็จะเข้าใจแล้วว่าเป็นตรงนี้นะครับเฮ้ยครัวฝั่งไหนครัวฝั่ง V V คือห้องนี้นะครับห้อง VIP VIP room ตรงนี้ทุกคนต้องดูดีๆนะครับมีของแดง drop นะครับตรงนี้จะเรียกว่าห้องครัวเลยเฮ้ยครัวฝั่งไหนวะครัวฝั่งชื้นด้วยครัวฝั่งห้องไอ้น้ำโอเคโซนนี้เฮ้ยครัวฝั่งไหนเพื่อนครัวฝั่งนี้เว้ยห้อง V ตรงนี้นะครับเรียกง่ายๆนะเฮ้ยครัวฝั่งไหนหน้า safe ตรงนี้มีอะไรมีลิ้นชักนะครับเรียกง่ายๆครับทุกคนต้องเรียกตรงสถานที่ที่มันมีจุดสังเกตนะครับ ต่อมาตรงนี้ครัวตรงนี้มือใหม่หลายคนจะไม่เข้าใจเลยครับตรงนี้เรียกว่าครัวใหญ่นะตรงนี้เขาเรียกว่าครัวใหญ่อันนี้ครัวเล็กนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าห้องตัน แต่จริงๆมันไม่ตันตรงเนี้ยมันจะมีจุดกระโดดมาที่ผมต้องพูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าบางห้องตรงนี้ก็เรียกว่าตันทุกคนเห็นไหมตันนี่เรียกว่าห้องตันอันนี้บางคนก็เรียกว่าห้องตันเช่นกันแต่ว่าสถานการณ์นะที่อยู่ตอนนั้นนะเพื่อนๆพูดเข้าไปอ่ะเขาจะรู้ครับเพราะว่าคุณเล่นอยู่โซนนี้ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยห้องตันในครัวเขาไม่คงไม่มานี่หรอกถูกไหมถ้าคุณเล่นโซนเนี้ยเขาจะรู้เลยครับว่าห้องนี้นะครับ ต่อมาครับผมอันนี้เขาเรียกว่าซอยกลางนะครับซอยกลางหรือ L ตรงนี้เรียกว่า L หรือซอยกลางห้องนี้ครับห้อง Infirmary Infirmary จะมีห้องไขนะครับมีห้องไขตรงนี้จะเป็นข้างห้องไขวิธีเล่นตรงนี้นะครับให้เอา nade นะครับปาเข้านี่1ลูกเข้าตรงนี้ริมกำแพงนี่ใช้จีโอนะครับปา1ลูกเพื่ออะไรเราปาตรงนี้ไปเขาจะหลบครับหลบมาตรงนี้เราปาจีโอเข้านี้เลยเขาต้องเข้า safe ถ้าเขาไม่มี safe เขาจะโดนระเบิดแน่นอนนะครับอาจจะโดนแรงกระแทกตัวแดงตัวส้มก็ว่ากันไปนะต่อมาครับนี่เรียกว่าจุดออกจุดออก loading อันนี้เขาเรียกว่าห้องหนูระวังห้องหนู นะครับห้องหนู loading ตรงนี้เขาเรียกว่าลานเลยนะลาน loading นะครับต่อมาครับผม warehouse warehouse จะมีจุดเรียกอีกคือตรงนี้คือหน้ามุดนะครับเขาเรียกว่ามุดมันจะเป็นที่ที่คนจะต้องกดนั่งเพื่อเดินผ่านนะครับเขาเรียกว่าหน้ามุดนะครับหน้ามุดห้องลูกกง เห็นไหมทุกคนลูกกง2ลูกกงละนี่ก็ลูกกงนี่ก็ลูกกงแล้วไม่งงเหรอไม่งงครับเพราะถ้าเกิดคุณเล่นโซนเนี้ยคุณพูดว่าลูกกงเพื่อนจะต้องเล็งคอตรงนี้เลยตรงนี้เป็นลูกกงนะครับคอตัดมาตรงนี้ครับยิงขึ้นบันไดก็ได้นี่ห้องลูกกงห้องไข พอ get ไหมแล้วที่หลายคนงงนะครับตรงนี้จะเรียกว่าอะไรตรงนี้นะครับจะเรียกว่าเชื่อม edit นะครับทุกคน edit เชื่อมมา loading ตรงนี้เขาเรียกว่าเชื่อมเลยตรงนี้คือหน้า edit ตรงนี้หน้า editing นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าเชื่อมนะหรือหลัง edit หรือซอยข้าง edit นะครับแต่ทางที่ผมให้เรียกเชื่อมดีกว่านะเชื่อม edit เพื่อนๆจะเข้าใจนะครับมันทางเชื่อมมันตรงนี้ให้ระวังนะครับผมตรงนี้ edit นะครับก็เรียกเลยง่ายๆชั้น2 edit ชั้น2บันไดไหนบันไดกลางบันไดข้างในห้อง safe นะครับบังเกอร์ เรียกง่ายๆนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะตั้งชื่อนะครับอย่างผมจะเรียกว่าหน้า edit นะครับผมเวลาเราเข้ามาเอ้ยหน้า edit ขวาขวามีนะขวามีขวาชิดอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับส่วนตรงนี้ผมจะเรียกว่าโต๊ะเครื่องแป้งนะครับเฮ้ยซ้าย edit ตรงโต๊ะเครื่องแป้งต่อมาครับผมตรงนี้เรียกว่าตัวอะไรตัว S นะครับตัวนี้ S นะเขาเรียกว่า S หรือเรียกอย่างหนึ่งก็คือทางไปวงเวียนนะครับ ทางไป edit ตรงนี้เรียกว่ายาวตรงนี้โคตรยาวเลยนะครับทางนี้วิ่งมาต้องระวังนะครับมีคนคอสมาเนี้ยโดนยิงฟรีได้เลยนะครับตรงนี้เรียกว่ายาวจุดต่อไปครับผมบันไดวนบันไดวนก็ง่ายๆเลยชั้น1ชั้น2ชั้น3นะครับตรงนี้ครับตัดเข้ามาทางนี้ละนี่เรียกว่าวงเวียนตัดเข้ามาชีกซ้ายเรียกว่าอะไรตรงนี้ ห้องมืดนะครับห้องมืดตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยจนถึงตรงนี้เขาเรียกว่าหลังห้องเสื้อครับผมหลังห้องเสื้อหลัง stage หลังห้องเสื้อหลัง stage นะครับอันนี้ห้องเสื้ออันนี้ก็ห้องเสื้อเช่นกันควรจะเช็คทั้ง2ห้องนะครับห้องเสื้อห้องเสื้อเช็คทั้ง2ห้องนะแล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกว่าเสื้อไหนเสื้อเยอะเสื้อน้อยก็ว่าไปเพราะห้องนี้เสื้อเยอะกว่านะทุกคนอันนี้ห้อง safe นะครับทางนี้ในสถานการณ์ที่บวกกันตรงห้องเสื้อเรียกว่าอะไรยาวนะครับตรงนี้เรียกว่ายาวทางยาวต่อมาครับผมตรงนี้ควรเรียกว่าอะไรตรงนี้ควรเรียกว่าฉากใหญ่ครับทุกคนฉากใหญ่ วงกลม เสากลมตรงนี้มีเสากลมนะครับเฮ้ยเพื่อนมาอยู่หลังฉากใหญ่เฮ้ยเพื่อนอยู่หน้าฉากใหญ่ตรงนี้นะครับฉากใหญ่นะครับตรงนี้จะเรียกว่าโซนประกาศข่าวนะครับตรงนี้จะเป็นโต๊ะประกาศข่าวโซนประกาศข่าวให้ระวังดีๆนะครับผมต่อมานะครับตรงนี้เขาจะเรียกว่าโซนหน้า stage นะครับหน้าประตูใหญ่นะครับอันนี้ห้องน้ำห้องน้ำขวาห้องน้ำซ้ายนะครับอันนี้เราจะเรียกว่าฉากเล็กนะครับฉากเล็กฉากที่มีกล้องฉากเล็กฉากที่มีเสื้อจะมีเสื้อวางอยู่ตรงนี้นะครับเสื้อให้ drop ของนะครับฉากเล็กฉากที่มีเสื้อ ฉากเล็กฉากกล้อง เรียกง่ายๆเลยฉากเล็กนะครับต่อมานี่เลยยาวมาเลยยาวมาเลยเรียกว่าหลังโพสนะครับหลังโพสตรงนี้เราไม่ควรเรียกว่าหลัง backstage นะเพราะมันจะไปทับกันตรงนี้นะครับแล้วเพื่อนจะงงนะจะงงเพราะโซนนี้เรียกว่า stage กันหมดเลยนะครับคนส่วนใหญ่เรียกว่า stage นะครับตรงนี้ให้เรียกว่าหลังโพสกันดีกว่าหลังโพสนี่ห้องอะไรห้องลูกบาสเพราะว่าอะไร <laughs> ตรงนี้มันมีตะกร้าลูกบาสครับทุกคนมันมีลูกบาสเยอะมากนะครับให้เรียกว่าห้องลูกบาสเลยนะอันนี้ห้อง post นะครับ post production ตรงนี้เรียกว่าอะไร ห้อง safe นะครับ ตรงนี้เรียกว่าตู้โชว์ ตู้โชว์หน้าโพสเฮ้ยเพื่อนกูโดนยิงกูโดนยิง มันยิงไหน ตู้โชว์หน้าโพสเพื่อน เพื่อนจะเข้าใจนะครับ ส่วนตรงนี้เฮ้ยเพื่อนกูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิงตรงตู้โชว์ตู้โชว์ไหน ตู้โชว์หน้าห้องเสื้อ เห็นไหมเพราะอะไรเราควรจะต้องจำแนกจุดนะครับ ว่าตรงไหนอยู่ใกล้ตรงไหนเหมือนที่ผมบอกเห็นไหมอย่างตรงเนี้ยห้องตัน ตรงนี้เรียกว่าอะไร ห้องตัน แต่ถ้าคุณพูดว่าห้องตัน ห้องตันครัว ตรงนี้ก็จะเข้าใจได้ เอ้ย ตรงนี้ห้องตันโรงรถเขาจะเข้าใจ พยายามจำแนกจุดด้วยนะครับผมทุกคนนะ ตู้โชว์อะไร ตู้โชว์หน้าโพสตู้โชว์ไหน ตู้โชว์หน้าห้องเสื้อนะครับ ไล่ยาวเลย ตรงนี้นะครับจะเรียกว่าห้อง conference นะครับ ตรงนี้จะมีป้ายเขียนเลยนะว่าห้อง conference หรือเรียกอย่างหนึงก็คือห้องใต้ hallway นะครับ เพราะตรงนี้จะเป็น hallway นะครับ หรือบางที่นะครับจะเรียกว่า corridor ตรงนี้เขาเรียกตรงตัวเลย corridor แต่ส่วนใหญ่จะเรียกว่า hallway นะครับ ตรงนี้ห้องใต้ hallway นี่อะไร ใต้ห้องสมุดครับผม ใต้ห้องสมุด ใต้ library ห้องอะไร ห้องตัน ใต้ library หลังคอม เพื่อนเพื่อนระวังหลังคอมเพื่อน คอมจะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าโซนคอมนะครับ ผมจะไล่ไปทีละชั้นเลยนะทุกคน ต่อมาครับ ตรงนี้เรียกกันง่ายๆเลย ลานหน้าห้องสมุดนะครับ ลานหน้าห้องสมุด เฮ้ยเพื่อนกูโดนยิง จากไหนเพื่อน ลานหน้าห้องสมุดตัด dark นี่ก็คือลานห้องสมุดครับที่ตัดเข้ามา dark room ได้นะครับ อันนี้เรียกว่าห้องฉายหนังนะครับทุกคน ห้องฉายหนัง อันนี้คือโซน dark room โซน dark room จะมีจำแนกก็คือโซน dark room เอ้ยกูโดนยิงตรง dark room ตรงห้องเอกสาร นี่ห้องเอกสารนะครับ ห้อง safe dark room ห้องข้างๆ dark room ห้องข้างๆเนี่ยเราควรจะจำแนกอีกนะ มีห้องข้างๆ ห้องลิ้นชักกับห้องข้างๆที่เป็นห้องตันนะครับ หรือเอาง่ายเลยเพื่อนๆควรเช็คทั้งสองห้องนะครับ ห้องข้างๆห้อง safe ก็ว่าไป บันไดเพื่อนมันอยู่ตรงบันได ระวังนะมันอยู่ตรงบันได มันคอสหน้าบันได ตรงนี้จะโซนบันไดนะครับ ต่อมาตรงนี้ครับขอบฉาก เราจะเรียกรวมๆเลยว่าขอบฉากนะครับ ตรงนี้คือขอบฉาก เฮ้ยเพื่อนอยู่ไหน อยู่ขอบฉากฝั่ง dark ฝั่ง dark คือฝั่งนี้ เฮ้ยเพื่อนอยู่ไหน ขอบฉากฝั่งคาเฟ่ นี่คือคาเฟ่ครับผมทุกคน ตรงนี้เรียกว่าคาเฟ่นะครับ เราควรจะจำแนกจุดให้ดีๆ ต่อมาตรงนี้จะเรียกว่าวงเวียนต้นไม้หน้า dark นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นน้ำพุหน้า main นะครับ ต่อมาเป็นจุดที่สำคัญแล้วครับผม hot zone hot zone นะ ตรงนี้เลยจะมี safe นะครับ จุดที่เราเรียกกันเลยก็คือ safe กลมนะครับทุกคน safe กลม safe เสา ตรงนี้จะมีเสาต้นมาเริ่มเลย safe เสา safe กลม คอม เพื่อนกูโดนยิงตรงคอม ตรงคอม เพื่อนกูโดนยิงตรงไหน ตรงกล่องกระสุน ตรงนี้เขาเรียกว่าโซนกล่องกระสุนครับ กล่องกระสุน เพื่อนกูโดนยิงไหน หน้า planning ห้องข้าง planning ฉากขาวหน้า planning ตรงนี้นะครับทุกคนจะมีฉากขาวอยู่หน้า planning จะเป็นฉากที่บังกระสุนไว้นะครับ ฉากขาวหน้า planning ฉากขาวหน้า safe กลมนะครับ ตรงนี้จะเรียกว่าคาเฟ่ gen คาเฟ่ hot zone คาเฟ่ gen นะครับ ตรงนี้มันจะสามารถตัดขึ้นมา gen ได้นะครับทุกคน คาเฟ่ gen คาเฟ่ hot zone ตรงนี้จุดที่คนมักจะไม่ค่อยปะทะกันเลยนะ ตรงนี้ผมเล่นมาส่วนใหญ่นะครับ โอกาสปะทะกันแม่งโคตรน้อยเลย ผมก็ไม่รู้ทำไมทั้งที่มันโล่งมากนะครับ ตรงนี้จะเรียกว่าโซนประกาศข่าวนะครับ hot zone เพื่อนกูโดนยิงตรงประกาศข่าว hot zone เพื่อนกูโดนยิงตรงบันไดวีใต้บันไดวี เห็นไหมครับ บันไดเป็นตัววีทุกคน ใต้บันไดวี ส่วนตรงนี้นะครับ มันไม่มีชื่อเรียกเป็นหลักเป็นแหล่ง ส่วนใหญ่ผมเรียกเป็นตามกล่องเลยนะครับ ตรงนี้จะเรียกมีอุโมงค์นะ ผมเรียกว่าอุโมงค์ อุโมงค์ อุโมงค์ ข้างคอม ตรงนี้ผมจะเรียกว่าหน้า White Wolf นะ ตรงนี้นะครับคือ White Wolf นะครับ White Wolf เวที ตรงนี้ผมเรียกว่าหน้า White Wolf ตรง hot zone กล่องกระสุนจำชื่อไว้นะครับทุกคน planning ห้องข้าง planning คาเฟ่ เซฟกลม เซฟเสา คอม อุโมงค์ ประกาศข่าว hot zone ใต้บันไดวี แค่นี้ง่ายๆเห็นไหมครับทุกคน ต่อมาเราจะขึ้นชั้น 2 นะทุกคน ทางนี้ขึ้นชั้น 2 ได้นะครับ จะมีบันไดลิฟต์นะครับ บันไดลิฟต์ บันได loading บันได loading บันไดคาเฟ่ gen เพื่อน กูโดนตรงบันไดคาเฟ่ gen บันได dark กูโดนบันได dark เพื่อน ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย บันได dark บันไดห้องสมุด ตรงนี้นะครับเพื่อนๆหลายคนเรียกกันสับสนนะ ตรงนี้นะครับเราจะเรียกว่าบันไดกลางนะครับ บันไดกลาง บันได hallway บันได hallway บันไดห้องเพลง ตรงนี้จะเป็นห้องร้องเพลงนะครับ ห้องอัดเพลง บันไดห้องร้องเพลง บันไดห้องอัดเพลง บันได hallway ตรงนี้อย่าสับสนนะครับ อย่าเรียกผิดนะทุกคน บันไดวน บันได edit บันไดข้าง edit แค่นี้นะครับ บันไดที่จะเล่นได้นะ บันได V อีกอันหนึ่งผมลืมไปตรงนี้ บันได V ต่อมานะครับ โซนชั้น 2 เราจะไล่กันมาเลยนะครับ เริ่มจากเหลืองเลยละกัน ตรงนี้นะครับ เราเรียกว่าพรมแดงทุกคน โซนนี้เลย พรมแดง หลังพรมแดง หน้าพรมแดง ห้องคอม นี่เรียกว่าห้องคอม หน้าบันไดนะครับ หน้าเหลืองตรงนี้นะครับ พรมแดงหน้าเหลืองคือตรงนี้นะครับ เมื่อไหร่ที่เรามาตรงนี้เราเรียกว่าเหลืองเลยครับ ห้องเหลืองที่เรียกว่าห้องเหลืองเพราะว่ามันมีห้องไขการ์ดเหลืองนะครับ ตรงนี้ใช้การ์ดเหลือง จริงๆนี่มันชื่อว่าห้อง director นะครับทุกคน หลังโซฟา เพื่อน เดี๋ยวมึงเข้าพรมแดงมานะ เดี๋ยวกูเข้าเชื่อมมา มึงคอสไหนเพื่อน กูคอสหน้าโซฟา มึงคอสไหนเพื่อน กูคอสหน้าคอม เมื่อไหร่ที่เราเข้ามาตรงเหลือง ตรงนี้จะเรียกไม่เลยว่าคอมนะครับ ตรงนี้เรียกว่าคอม ตรงนี้ก็เรียกห้องคอมนะครับ แต่การที่เราเข้ามาแล้วเราเรียกว่าคอมนะครับ ตรงนี้จะเป็นการ์ดเหลืองนะครับ หลังเซฟ เพื่อนอยู่โต๊ะหลังเซฟ เพื่อนมันอยู่ขวา มันอยู่ซ้าย เรียกจำแนกงี้เลย ตรงนี้เป็นทางเชื่อมนะครับ ให้เรียกว่าเชื่อมเหลือง เชื่อมเหลือง หน้าเชื่อม ตรงนี้จะเป็นโซนหน้าเชื่อมนะครับ โซนหน้าเชื่อมเพื่อน โซนหน้าเชื่อมตัดไปทางโซฟา ตรงนี้เรียกว่าตัดโซฟานะครับ ตรงนี้จะเรียกว่าเป็นเชื่อมนะครับ ตรงนี้ทางเชื่อมนะ เราจะไม่เรียกว่าเชื่อมเหลืองนะ เรียกว่าทางเชื่อมเลย ตรงนี้คือทางเชื่อมนะครับ ทางเชื่อมตัดมา ตรงไหนเพื่อน วงเวียนต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้ พูดว่าต้นไม้เพื่อนเพื่อนจะรู้เลย ตรงนี้คือวงเวียนที่มีต้นไม้นะครับ อันนี้ห้องเล้านะครับ ห้องเล้าหรือว่าห้องโต๊ะสนุกก็ได้ เพราะตรงนี้จะมีโต๊ะสนุกนะครับ ห้องเล้า ห้องโต๊ะสนุก ตัดเข้ามา ห้อง gen General Office ตรงนี้เรียกว่า gen หมดเลย แต่จะมีจุดจำแนกนะครับ เพื่อนโดนยิง gen หน้าเซฟ โซนนี้เรียกว่าหน้าเซฟเลย gen หน้าห้องไข ตรงนี้คือหน้าห้องไขครับทุกคน ตรงนี้เป็นห้องไขนะครับที่ไขเข้าเซฟได้ หน้าห้องไข เพื่อนกูโดนยิงหลัง gen หลัง gen คือตรงนี้นะครับ หลัง gen เพื่อนกูโดนยิงในห้อง ในห้องก็คือตรงนี้นะครับ ห้องกระจก ห้องกระจก เพื่อนศัตรูดันมาแล้ว ทางปลอดเชื้อ gen ปลอดเชื้อ gen ก็ทางนี้ครับ เข้ามาทางนี้ปลอดเชื้อ gen นะครับ ใน gen แต่ส่วนใหญ่รวมๆแล้วจะว่าใน gen นะครับ เพราะเมื่อไหร่ที่เราเข้ามาตรงนี้แล้ว เราควรต้องเช็คทุกซอกทุกมุมนะครับ ตรงนี้เรียกว่าหลัง gen เหมือนกันนะครับ หลัง gen ด้านนอก หลัง gen ด้านนอก หลัง gen ตรงกลาง หลัง gen ตรงกลางนะครับ ตรงนี้สามารถกระโดดลงมาเล่นตรงครัวได้นะครับ ตรงนี้ ต่อมาครับผม ตรงนี้เรียกว่ากล่อง3ใบนะครับ จริงๆมันมี4 5 6ใบ แต่เขาจะเรียกว่ากล่อง3ใบนะครับทุกคน กล่อง3ใบหน้าเชื้อ กล่อง3ใบหน้าต้นไม้ ตรงนี้จะมีหน้าต้นไม้นะครับ กล่อง3ใบหน้าต้นไม้ ห้องอะไร ห้องปลอดเชื้อ ยาวปลอดเชื้อครับผม ตรงนี้เขาจะเรียกว่าห้องแดง ห้องแดง ตรงนี้ห้องแดงกับห้องแดงตรงนี้มันจะเหมือนกันนะครับ แดงเหมือนกัน แต่ว่าคนละที่อยู่แล้ว เหมือนที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เมื่อเราอยู่ตรงนี้เราเรียกห้องแดงเพื่อนๆจะเข้าใจตรงนี้นะครับ ห้องแดง ห้องแดงซ้าย ห้องแดงขวา หลังปลอดเชื้อ ตรงนี้ไม่มีชื่อเรียกที่แน่ชัดนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเรียกว่าทางไป warehouse หรือตรงกระจกกระโดด ตรงกระจกโดด ตรงนี้จะมีกระจกนะครับที่สามารถกระโดดลงมาตรงนี้ได้นะครับ ตรง loading area นะครับ กระจกโดด ทางไป warehouse ห้องคอม เห็นไหมคอมเหมือนกันเลย นี่ก็คอมทุกคน นี่ก็คอม นี่ก็คอมทำไมงงจังวะ ก็บอกแล้วครับ เมื่อไหร่ที่มาตรงนี้เขาเรียกนี้ว่าห้องคอมเลยนะครับ คุณยิงตรงนี้คุณพูดว่าโดนยิง เฮ้ยกูโดนยิงห้องคอม เพื่อนคงไม่คิดว่าโดนยิงจากตรงนี้แล้วนะครับทุกคน ต้องคิดว่าโดนยิงจากตรงนี้อยู่แล้วนะ ห้องคอม บันได warehouse เพื่อน ต่อมา edit edit บันไดข้าง บันไดข้าง ชั้น2หน้านี้เลย ระเบียงชั้น2ระเบียงชั้น2เพื่อน ผมลืมตรงนี้ไปจุดหนึ่งครับผม นี่ ตรงนี้เขาเรียกว่าระเบียง general นะครับ บันไดคาเฟ่ บันไดคาเฟ่ขึ้นมาหน้าเชื้อเพื่อน บันไดคาเฟ่ขึ้นมาหน้าระเบียง ตรงนี้นะครับ แยกกันมา2ทางนะครับ ต่อมาครับ ไปกันต่อ edit edit หน้าระเบียง edit บันได edit บันได edit บันไดข้าง ในห้องเพื่อน ห้อง safe เพื่อนนะครับ ต่อมาครับผม ไล่มานี่ ขึ้นมานี่ บันไดวน บันไดวน หน้าบันไดวน ชั้นไหน ชั้นหนึ่ง หน้าบันไดวน ชั้นไหน ชั้น2คือตรงนี้นะครับ หน้าบันไดวน กล่องหน้าบันไดวนคือตรงนี้นะครับ กล่องหน้าบันไดวนเพื่อนระวังอย่าพลิก อย่าพลิก ตรงไหนเพื่อน ห้องกระจก ตรงนี้จะเรียกว่าห้องกระจกนะครับ ห้องกระจก ห้องกระจกไววูฟ ห้องกระจกเวทีเรียกห้องกระจกนะครับ ตรงนี้เป็นห้องแดง ตรงเนี้ยมันมีหลายห้องเลยแต่เขาเรียกว่าห้องแดง แล้วเมื่อไหร่ที่เช็คก็คือต้องเช็คสุดนะครับ ห้องแดงข้างใน ห้องตะแกรงนะครับ ห้องลูกกรง วงเวียน วงเวียน โดยยิงตรงไหน เครื่องปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟเหลือง โดยยิงไหน กล้องวงเวียนคือตรงนี้นะครับ กล้องวงเวียน ตรงนี้คือหน้าห้องแดงนะครับ โซนนี้เรียกว่าโซนเวทีครับผม โซนเวทีเรียกไปเลยนะครับ โซนเวที ตรงนี้จะเรียกว่าระเบียงนะครับ ระเบียงไววูฟนะครับทุกคน ระเบียงไววูฟ ระเบียงเวที ตรงนี้สามารถยิง cross กันได้นะ ระเบียงมองมาทางนี้ได้บันไดวีได้ ระเบียงมองยาวมาทาง general ได้นะครับ ต่อมาครับผมห้องอัดเพลง ห้องอัดเพลง ในห้องเสื้อ ในห้องเสื้ออัดเพลง หลังห้องอัดเพลง ตรงนี้ระวังนะครับ ตรงนี้ ศัตรูกระโดดหนีได้นะ กระโดดหนีได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ หลังห้องอัดเพลง ตรงนี้เรียกว่า White Wolf เลยนะครับระวัง White Wolf ลึกคือตรงไหน ตรงนี้ครับศัตรูจะชอบดักยิงอยู่ตรงนี้คอสยิงยาวมาเลย hallway เนี่ยยาวมาเลยเนี่ย White Wolf ลึกต่อมาครับผมออกมาจากห้องเพลงละโซนนี้คือโซนอะไรโซนหน้าห้องเพลงเฮ้ยกูอยู่หน้าห้องเพลงเฮ้ยกูอยู่หลังห้องเพลงเห็นไหมหลังห้องเพลง หน้าห้องเพลงนะครับ กระสอบทรายกระสอบทรายกระสอบทรายหน้าห้องเพลงเพื่อนกระสอบทราย hallway คือตรงนี้นะครับไม้กระโดดตรงนี้เรียกว่าไม้กระโดดนะครับไม้กระโดด slope นะครับตรงนี้เรียกว่าไม้กระโดด slope นะครับ hallway หน้า safe ตรงนี้คือหน้า safe เลยนะ hallway หน้า safe hallway หน้า safe hallway ตู้โชว์ hallway ตู้โชว์ hallway ตู้โชว์บันไดวี hallway ตู้โชว์บันไดวีนะครับ corridor บันไดวีโซนบันไดวีนะครับเฮ้ยมันอยู่ตรง hallway หน้าห้องสมุดเพื่อนตรงนี้นะครับหน้าห้องสมุดตรงนี้คือโซนหน้าห้องสมุดนะครับเพื่อนมันอยู่ hallway หน้าพรม hallway หน้าพรมคือโซนนี้หมดเลย hallway หน้าพรม hallway หน้าพรมเพื่อนมันอยู่ hallway ตรงโซฟาคือโซนนี้นะครับ hallway โซฟา เฮ้ยเพื่อนโซฟาโซฟาโซฟาเรียกรวมเลยคือตรงนี้ครับผมโซฟาเพื่อนมันอยู่โซฟาเชื่อมตรงไหนนี่ครับโซฟาตัดเชื่อมนะครับทุกคนหน้าลิฟต์โถตรงนี้เรียกยาวเลยหน้าลิฟต์นะจำแนกยากนะครับตรงนี้แต่เรียกง่ายๆว่าหน้าลิฟต์เลยมันอยู่กองไหนกองระเบียง gen กองทาง gen กองทางไหนกองทางโซฟาเพื่อนๆจะเข้าใจตรงนี้นะครับกองทางโซฟากองทาง gen นะครับกองกลางกองกลางตรงนี้ครับกองกลางนะครับทุกคนตรงนี้ทางออกลิฟต์นะครับต่อมาครับผม ห้องสมุดเพื่อน ห้องสมุดวิธีเช็คนะครับขึ้นมาบันไดปั๊บ ปาระเบิดเช็คนี่เลยครับเช็คมุมนี้1ลูกปาระเบิดเช็คนี้ครับ1ลูกนะครับ2ลูกปา2ลูกเช็คปุ๊บเช็คล่างเลยบนไม่มี2มุมไม่มีเช็คล่างตรงนี้ยังไงเรามองเห็นอยู่แล้วนะครับให้เช็คล่างนะครับห้องสมุดใต้บันได ใต้บันไดคือใต้บันไดนี้นะครับ ห้องสมุดใต้บันไดห้องสมุดชั้นบนชั้นบนก็ไล่มาเลยนะครับตรงกองเหลืองนะครับ ตรงกองเขียว ก็ว่ากันไปนะ กลางห้องสมุดตรงนี้ชื่อเรียกมันจะไม่ค่อยมีนะครับเพราะเมื่อไหร่ที่เรามาตรงนี้มันจะเหมือน gen นะครับทุกคนรวมๆเลยคือ gen gen เช็ค gen ต้องเช็คให้สุดเหมือนกันครับห้องสมุดต้องเช็คให้สุดนะแล้วก็ต่อมานะครับประตูต่างๆนะตรงเนี้ยประตู1 2 3 4อะไรเงี้ยใช่ปะหรือว่า1 2 3 4มันจะมีป้ายบอกอยู่นะครับแต่อย่าไปเรียกนะครับว่า1 2 3 4เพราะว่าอะไรเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนอ่ะมันต้องมานั่งจำใช่ไหมให้บอกง่ายๆเลยครับผมประตูหน้า planning ประตู hot zone หน้า planning ประตู hot zone หน้า infir ประตู hot zone หน้าลิฟต์ประตู hot zone ฝั่ง hallway นะครับเนี่ยมันจะง่ายกว่านะผมเกรงว่ามันจะเข้าใจกันผิดนะบางคนเข้าใจ3อยู่นี่2อยู่นี่1อยู่นี่เฮ้ย4อยู่นี่หรือเปล่าบางคนเขาไม่ได้ดูไงเขาไม่ดูป้ายข้างบนห้องนะครับให้เรียกเลยประตู hot zone หน้า planning ประตู hot zone หน้า infir ประตู hot zone หน้าลิฟต์ประตู hot zone hallway นะครับจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปแนะนำจุดเกิดนะและชื่อเรียกจุดต่างๆในทีวีหากเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากทำคลิปแนะนำผู้เล่นใหม่สอนเล่นจุดต่างๆก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับหรือเพื่อนคนไหนนะครับไม่มีเพื่อนเล่นหรือตีประจำนะครับเข้า Discord zaNACK มาได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปกับผมส่วนตัวผมขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับผม